ดูสิคะ ข้าวรวงเต็มเลยค่ะ รวงเต็มที่เลยค่ะ ปล่อยน้ำออกแล้วนะคะ ปล่อยน้ำออกจากนาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ สวยไหมคะ สุกเหลืองเรืองรองเลย ไม่เคยมีผิดพลาดเลย หอมมากเลยค่ะ สุกเต็มมนาเลย นี่พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วค่ะ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว อันโน้นเกี่ยวแล้วนะคะ เหลือแต่นี่แหละ เหมือนกันหมดเลย ข้าวรวงงุ้มสวยงามมาก รวงใหญ่มากเลยค่ะ สวยดูสิคะ ไม่มีผิดหวัง ไม่มีคำว่าผิดพลาดเลยสักครั้งเดียว งงใจเลยเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้ว ข้าวเกี่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ คนแก่คนเดียวนะคะ ที่เกี่ยวข้าวนี่ นี่ เรียบร้อย นี่เขาจะทำไว้แบบนี้ค่ะ เอาผ้าถุง เอาถุงพลาสติกคลุมข้างบน เพื่อกันฝนตกเปียกนะคะ นี่ เห็นเมื่อวานเขาเกี่ยวไปได้อันหนึ่ง วันนี้มาเกี่ยวอีกอันหนึ่ง อีกอันนาหนึ่งค่ะ เข้าได้เต็มที่เลยค่ะ คนแก่คนเดียวอายุเจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบห้า อายุเจ็ดสิบห้าค่ะ ทำคนเดียวค่ะ นานี้ เรียบร้อยไปแล้ว แล้วเหลืออัน นี่ติดกัน คนละเจ้าของค่ะ อันนี้คนละเจ้าของ อันนี้ก็ประมาณพรุ่งนี้แล้ว ไม่พรุ่งนี้ก็ปรืนก็เกี่ยวได้แล้วค่ะ ดูแบบนี้เห็นไหมล่ะ เป๊ะเลย รอให้ฝนหยุดอย่างเดียว ลูกค้าอยากกิน อยากกินมันสำปะหลังแล้วค่ะ อยากเอาไปทำขนม เจ๊ก็เลยลองมาแหวกดู แหวกดูว่ามันได้หรือยัง ดูหัวขนาดนี้ มันยังเล็กอยู่นะคะ นี่ นี่มันยังเล็กอยู่ แต่มันมีเยอะอยู่นะ ยังเล็กอยู่นะคะนี่ ดูสิคะมีเยอะค่ะ ถ้ามีเยอะเราก็ทยอยขายยังเล็กอยู่นะคะ แต่อร่อยมาก มันยี่ห้อนี้มันไม่ใช่ของไทยหรอกนะคะ อร่อย นิ่ม เอาไว้ก่อน เอฟ ซี ดูสิคะ เห็ดโคนขึ้นค่ะ ลูกน้องบอกว่าเห็ดโคนมันสำปะหลัง <laughs> เห็ดโคนมันสำปะหลัง อะไรนะ เห็ดอะไรนะเขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดยัดมาเยอะหรือเห็ดอะไร เออเขาบอกว่าเห็ดพี่น้องมาหลายค่ะ กินแล้วตายพี่น้องมาเยอะ <laughs> เจ๊ก็ว่าจะอวดเขานี่ ว่ามีเห็ดนี่ เห็ดประจำสวนค่ะ มันขึ้นมาได้ยังไงธรรมดาไม่เคยขึ้นนะ มันเกี่ยวกันหรือเปล่ามันเกี่ยวกับมันสำปะหลังหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันขึ้นที่มันสำปะหลังละค่ะ จะกินไหมคะ เอมิ เอมิจางกินเห็ดไหม เจ๊วานจะเอาไปให้ค่ะ